สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตอที่ระเบียงนะครับ ที่โดนตัดหน่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมแพ็คย้ายบ้าน วันนี้ก็เหลือแต่ตอต้นพันธุ์กับกระถางสีดำนะครับผม กระถางก็จะประกอบไปด้วย กากมะพร้าวรองก้นแล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับผม วันนี้เราจะมาถอดรากกันเพื่อที่จะทำการแพ็คนะครับ เพื่อการขนย้ายที่ง่ายขึ้นประหยัดพื้นที่ว่างั้น นะครับ เราก็จะมา พยายามคลี่ดินออกจากรากนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าตอปลูกมาได้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ 4 เดือนกว่าแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม รากก็จะเต็มไปด้วย นี่เลย รากฝอยรากแก้ว เต็มกระถางเลยนะครับผม สีขาว ชอนชัยไปทุกอนูของผิวดินและกาบมะพร้าว เคาะออกก็ไม่ค่อยจะอยากออกนะครับ เพราะว่า ค่อนข้าง รากเยอะแล้วก็แน่น เราก็จะพยายามเคาะออก เพื่อให้ดิน เล็กๆร่วงหล่น แล้วก็จะเคาะไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเหมือนเป็นการร่อนดิน ก็จะเผยให้เห็น รากชัดมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ดินก็จะตกหล่นออกอย่างนี้แหละ กากมะพร้าวก็ยังคงติดอยู่บางส่วนก็หล่นออกไปแล้วนะครับ รากก็จะ พันยั้วเยี้ยกันอยู่ในนี้เต็มเลย นี่ครับเราก็จะคลี่ออก แยกดินแล้วก็แยกกาบมะพร้าวออกเป็นส่วนๆไป ทำการขนส่ง ขนย้ายได้ง่ายขึ้นนะครับ แน่นมาก รากเยอะมากเดินดีมาก ตอนที่อยู่ในกระถางเวลารดน้ำเนี่ยลดไป แป๊บเดียวซึมลงก้นกระถางแล้ว เพราะว่าดินมันโปร่งมากเป็นดินใบก้ามปูแล้วก็ เอากาบมะพร้าวรองก้น พอรดน้ำไป มันก็ซึม รวดเดียวเลย ซึมอย่างเร็วเลย แต่น้ำก็ยังคงอยู่ในกาบมะพร้าวนะ เพราะว่า กาบมะพร้าวเป็นตัวอุ้มน้ำ พอข้อออกมาเห็นกาบมะพร้าวก็ยังติดอยู่ที่รากรากมันชอนชัยไปในกาบมะพร้าว หยิบขึ้นมาดูแล้วก็บีบดูอะ ยังมีน้ำหยดติ๋งๆอยู่เลย เนี่ย กาบมะพร้าวถ้าใครปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็น่าจะมีผสมไว้บ้างนะครับ เพราะว่าราก มันจะได้ดูดน้ำกินจากกาบมะพร้าว มันเก็บน้ำได้หลายวันยิ่งไม่โดนแดดยิ่งอยู่ใต้ดินนะ มันยิ่ง อมน้ำได้นานกว่าอยู่พื้นผิวดินเพราะว่ามันไม่ระเหยออกไปไง นั่นแหละ กาบมะพร้าว มันก็อยู่ได้หลายเดือนกว่ามันจะย่อยสลายกลายเป็นดิน นี่ ก็ ต้องมีเป็นส่วนผสมของดินไว้บ้าง แล้วก็จะขี้ออกมาตอนนี้ก็จะเผยให้เห็นราก เต็มที่เลยตอนนี้ รากเยอะมาก ตรงกลางแกนตอก็จะโผล่ออกมาเป็นรากแก้วที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มาก แล้วก็ข้างๆก็จะแตกเป็นรากฝอย เยอะแยะ ตรงกลางที่เป็นรากแก้วก็จะช่วยทำหน้าที่ยึดตอสามเหลี่ยมให้ฝังแน่นอยู่กับดิน ไม่ให้ โคนเคนถอนล้มไปไหน ส่วนรากฝอยที่ยาวๆ ก็จะทำหน้าที่ หาอาหารดูดซึมอาหารนะครับส่งไปเลี้ยงตอนะครับผม นี่ก็เสร็จไปแล้ว1ตอนะครับ มาดูอีกตอหนึ่ง ก็จะเห็น ราก ทะลุกระถางออกมาเลยนะครับ รากนี้เดินดีมากนะครับ ก็จะถอดออกมาให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ค่อนข้างที่จะถอดยากมากครับกระถางนี้เราก็จะหมุนนิดนึงนะครับ หลุดออกมาแล้วก็จะเห็นนะครับ รากสีขาวๆล้อมรอบไปด้วย ล้อมรอบเป็นวงกลมเลย เต็มกระถางเลย นี่ มองดูเหมือนไม่มีดินเลยอ่ะ
นี่ก็คือตอที่เราได้ถอดรากแล้วก็ล้างรากเรียบร้อยนะครับ นี่ รากก็จะมีรากแก้ว1รากบ้าง2รากบ้าง แล้วก็เป็นรากฝอย ซะส่วนใหญ่นะครับ แตกออกมาจากรากแก้ว นี่นะครับ ราก กระถางแบบนี้นะครับ ทะลุกระถางเลยนะครับผม นี่แหละก็เป็นรากสีเหลือง ส่วนไหนที่ลงไปในดินก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ เรืองแสงได้ด้วย <laughs> เอาไฟส่องแสงทะลุได้ <coughs> เพราะว่าไม่โดนแดดนะครับ มันก็เลย กลายเป็นสีเหลือง ถ้าใครอยากได้ ตอด่าง <laughs> ก็ไปฝังดินเป็นลายเป็นลายนะครับ ส่วนไหนที่โดนแดดก็จะเป็นสีเขียว ส่วนไหนที่ไม่โดนก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยครับ วิธีการทำ ตอด่าง <laughs> หลังจากนี้เราก็จะตัดแต่งรากแล้วก็แพ็คเตรียมย้ายบ้านกันนะครับผมโอเควันนี้ถ้าใครอยากรู้อยากจะถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมาฝากติดตามกันไว้ด้วยที่2ช่องทางเพจแซมตอสามเหลี่ยมแล้วก็ YouTube แซมตอสามเหลี่ยมนะครับแล้วผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันเรื่อยๆเลยวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย